เฮ็ดจั่งซั้น เฮ็ดตาจั่งซั้น
แมว
เฮ็ดจั่งซั้นลูก น้องเหมียว เป็นหยัง
จ้อง
มันคือจ้องเฮาคักแท้
บ่เคยเห็นเนาะ เดี๋ยวมาแต่ไสเถอะ
เฮ้ย เฮ้ย คือจ้องคักแท้ อันนี้ เบิ่งหน้ามันเด้อล่ะ หน้ามันฟินคัก หน้ามันฟินคัก มานี่ เอามือมานี่ เอามือมานี่ แสดงว่าเพิกหยอกมันดูเด้เนาะ มันก็เลยให้เล่นจั่งซี้ แต่กี้มันบ่ให้เล่นปานนี้เด้ เพิกมันหยอกมันดูโพด นี่แหละ เฮ้ย